โอ้ยเหี้ย โอ้ยงงไปหมดแล้วจะเอาไงกันแน่นะเดี๋ยวจะยิ้มแย้มโอ้โหดีใจโอ้โหเดี๋ยวจะทำหน้าเหมือนอมชักโครกนะเดี๋ยวบูดบึ้งเดี๋ยวหน้าเหมือนตูดลิงกังอยู่ดีๆแม่งก็ยิ้มอีกนี่คืออารมณ์ ของเด็กผีอย่างผมที่เกิดขึ้นในเกม นะฮะในเกมที่ท็อตแนมฮอสเปอร์ เมื่อคืนนี้นะครับคือมันมีทั้งอารมณ์ที่แบบเออเฮ้ย ดีใจว่ะ สะใจว่ะเฮ้ยตอนแรก นึกว่าจะตายแน่ๆแล้วโหแม่งลงนรกชัดๆสุดท้ายกลับมาจากป่าช้าได้สำเร็จโอ้โหรอดตายแบบฝุดฟิดเลยทีเดียวโอ้โหแม่งเอ้ยเอาไว้เดี๋ยวนี้กลับกลับมาแล้วกลับมาได้ แต่อีกอารมณ์หนึ่ง โอ้โหแม่ง แม่งมันน่าจะชนะหรือเปล่าวะ แม่งไม่ชนะสเปอร์มาเจ็ดนัดแล้วอะนะแล้วแม่งแพ้สเปอร์ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยแพ้แม่งสี่เกมติดต่อกัน ในพรีเมียร์ลีกนี่แม่งแพ้แบบไปกลับเลย เมื่อคืนมันควรจะบุกไปยัดเยียดความปราชัยให้กับเจ้าถิ่นเขาได้หรือเปล่าวะ เซ็งนะเซ็งเฮ้ย เซ็งเฮ้ยทำไม ทำไมโอ้โหอุตส่าห์ขึ้นนำ เกมก็ไม่ได้ว่าเป็นรองอะไรมากฟอร์มการเล่นก็ไม่ได้ว่าเลวร้ายอะไรไม่ได้ห่วยแตกอะไร ไม่ได้ย่ำแย่ตะแปะไก่อะไรมากมาย นำหนึ่งศูนย์ โอ้โหสุดท้ายถูกพลิกแซง นะแต่ยังบุญรักษานะครับที่สามารถเอาชีวิตรอดกลับออกมาจาก บ้านของ พวกพญาโต้งเนี่ย ได้สำเร็จเนี่ยมันก็เลยมันก็เลยเป็นสองอารมณ์นะเดี๋ยวก็ เฮ้ยเฮียแม่งนึกว่าตายห่าแล้วเนี่ยแม่งกลับมาได้ สักแป๊บอ้าวเอ้ยเฮีย โอ้นึกได้เล่นไม่ได้แย่นี่หว่า น่าจะชนะด้วยซ้ำเนี่ยนะครับตอนเนี้ย เนี่ยไบโพล่านะ ไม่รู้เหมือนกันไบโพล่าแม่งกลับมาอีกครั้งไม่รู้เหมือนกันว่า อารมณ์มันจะควรเป็นเป็นแบบไหนดีนะไม่ไม่รู้เหมือนกันทุกท่านที่เป็นเด็กผีเนี่ยอารมณ์แบบไหนอารมณ์แบบเฮ้ยดีว่ะกลับมาได้สะใจว่ะ โอ้โหแม่งเดชะบุญเนี่ยที่ที่ยังกลับมาได้แมนยูมันก็ยังพอมีแบบอะไรแบบรูปแบบเดิมๆมั่งเว้ยเฮ้ยหรือแบบโอ้แม่ง เหมือนเดิมเกมรับเสียประตูง่ายๆเหมือนเดิมแก้ไม่ตกเปลี่ยนตัวสำรองลงไปแล้วแม่งก็เหมือนเดิมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า จะเอายังไงดีผมก็เริ่มสับสนตัวเองแล้วนะ เริ่มสับสนตัวเองอีกแล้วว่าตกลงกูจะดีใจ หรือกูจะเสียใจดี ที่แน่ๆครับกางเกงชั้นในชาย Inner to You นุ่มกระชับเก็บทรงสวยไม่บาดไข่ไม่เข้าตูดนะครับหำเล็กก็ใส่ได้หำใหญ่ก็ใส่ดีไม่มีหำอยากจะซื้อไปใส่ก็ไม่ผิดกติกานะครับมีโปรโมชั่นพิเศษตั้งแต่วันนี้นะครับเก้าพฤศจิกายนนะครับพรุ่งนี้มะรืนนี้เก้า สิบ สิบเอ็ดนะครับโปรโมชั่นพิเศษลดราคาแบบโอ้โหลดกระหน่ำเลยซึ่งปกติ ราคามันก็ย่อมเยาอยู่แล้วหนึ่งกล่องนะครับนะหนึ่งกล่องมีสองตัวสีดำนี่สีดำ สีขาวจะสลับสีจะคละสีกันก็ได้ไม่มีปัญหาเขาจัดให้ได้นะครับหนึ่งกล่องมีสองตัว ราคาเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทเท่านั้นขอโทษนะฮะ อันเนี้ย ผ้าผ้าเดียวกับกางเกงใน ที่แบรนด์ดังๆขายในห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะครับ ผ้าเดียวกัน แต่พอไม่ได้ใช้แบรนด์ไม่ได้ใส่แบรนด์ระดับโลกนะฮะราคาแม่ง ไม่เท่ากันเพราะว่ามันถูกกว่าแต่คุณภาพเนี่ยเหมือนกันในราคาที่ถูกกว่านะเริ่มต้นแค่หนึ่งร้อย แปดสิบห้าบาทแถมส่งฟรีอีกต่างหากนะครับกางเกงใน Inner to You เนี่ยผมใช้อยู่ทุกวันนะคือเรามาโปรโมทสินค้าเรามารีวิวสินค้าให้เขาแล้วเนี่ยเราต้องใส่เองซึ่งผมเป็นคนใส่กางเกงในยาก นะกางเกงในอะไรที่มันที่มันใส่แล้วมันอึดอัดที่มันชอบเข้าตูดเดินแล้วมันจะคลั่นเนื้อคลั่นตัวมันจะดูกระสับกระส่ายนะครับกางเกงในที่แบบใส่แล้วแบบมัน มันทำอะไรก็ไม่สะดวกอ่ะนะผมไม่ชอบผมชอบแบบใส่แล้ว เหมือนไม่ได้ใส่อะไรเลยมันจะโล่งๆสบายๆลมพัดมาใส่เกงขาสั้นนี่แบบโอ้โหชิลเลยนะฮะนะชิลเลยนะก็แนะนำนะครับกางเกงชั้นในชาย Inner to You นุ่มกระชับเก็บทรงสวยเหมาะกับสภาพอากาศร้อนอบอ้าวของเมืองไทยและที่สำคัญอย่างที่ผมบอกราคาแม่งโคตรย่อมเยานะครับหนึ่งกล่องหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทแถมมีส่วนลดพิเศษนะครับวันนี้ถึงมะรืนนี้เก้าถึงสิบเอ็ดพฤศจิกายนนะครับมีโปรโมชั่นพิเศษลดราคาไปอีกแถม ส่งฟรีอีกต่างหากผมแปะลิงก์ในการสั่งซื้อเอาไว้ให้ทุกท่านเรียบร้อยว่าแล้วจัดไป คนละหนึ่งกล่องนะแค่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทเท่านั้นจัดไปคนละหนึ่งกล่องแล้วถ้าใส่แล้วไม่ดีนะฮะมึงส่งกางเกงในมานะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปครอบหัวประจานตัวเองให้ดูเพราะฉะนั้นผมรับรองคุณภาพของ Inner to You ครับว่าเป็นกางเกงในที่ใส่แล้วหำใหญ่ไม่ใช่ถุยที่ใส่แล้วโล่งสบายเหมือนไม่ได้ใส่อะไรเลยจริงๆ ครึ่งแรกเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่า มันเป็นเกมที่แมนยู รูเบน อโมริมเนี่ยวางแผนมาได้ดีตอนแรกเนี่ยผมก็เข้าใจว่าแมนยูจะตั้งรับถอยไปตั้งรับลึกๆแล้วก็ ไม่สู้ตรงกลางจะใช้บอลยาวข้ามแดนกลางเพราะว่าไปเยือนถิ่นของ ทีมพญาโต้งเขาน่าจะเล่นแบบรัดกุมปลอดภัยไว้ก่อนอะไรแบบนั้นเอาง่ายๆว่าคิดว่าคงจะเล่นเหมือนเกมแดงเดือดที่แอนฟิลด์นั่นแหละ นะปรากฏว่าไม่นะครับแมนยูมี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 สลับกันมีบีบสูงมีบีบแดนสองตรงกลางมีถอยมาตั้งรับเข้ามาอยู่ในแดนนะมีลูกเล่นอ่ามีการจ่ายบอลสั้นมีการเคาะบอลทำชิ่งเซตบอลกันทำเกมกันขึ้นไปมีสลับยาวข้ามนะให้ให้เลนเนอร์ซัมอ่าเซนเนอร์ลัมเมนเนี่ยวางยาวให้กองหน้าและชิงจังหวะสอง นะครับก็เล่นได้ดีนะฮะแล้วก็ที่สำคัญไม่ปล่อยให้สเปอร์เนี่ย ครองบอลบุกได้ง่ายๆนะฮะผู้เล่นเนี่ยพอสเปอร์ได้บอลปุ๊บจีหาเข้าเร็วนะปิดพื้นที่รวดเร็วนะฮะแล้วก็เด็ดขาดดีทำให้เกมรุกของสเปอร์เนี่ยเห็นไหมฮะครึ่งแรกสเปอร์เนี่ยสามตัวบนนะครับแม่งทำอะไรไม่ได้เลย หน้าเป้าอย่างโคโลมัวนี่เนี่ย เหมือนเป็นวิญญาณไร้ความหมายไม่มีตัวตนอยู่ในสนาม นะครับทั้งขวาทั้งซ้ายโอ้โหสบายตัวเบรนแดนจอห์นสันนะครับอีกข้างหนึ่งก็โอ้โหโดนปิดหมดนะครับนะแมนยูเอาอยู่แล้วก็หาจังหวะโต้ตอบเนี่ยได้เป็นระยะแถม นะจังหวะเข้าทำจังหวะจบสกอร์ของปีศาจแดงเนี่ย ได้น้ำได้เนื้อมากกว่าและก็ที่สำคัญนะครับคือสามารถยิงประตูขึ้นนำได้อีกแล้วครับท่าน <laughs> จังหวะทำประตูเนี่ยอามัดเดียโล่ใช่ไหมฮะบรรจงเปิดบอลมาเลยมาเสาสองเราจะเห็นว่า แบรนด์เอเมอร์โมตอนแรกเนี่ยยืนอยู่ข้างหน้ากองหลังของสเปอร์แล้วค่อยๆถอยมาแอบมาแอบมาในมุมอับที่เขา ไม่ทันสังเกตไม่ทันเราระมัดระวังแล้วก็ เนี่ยเคกปุ้งจ่อๆสบายๆตุงตะข่ายแมนยูนำ หนึ่งศูนย์ เหนือกว่านะครับด้วยด้วยรูปเกมที่ไม่ได้เป็นรองอะไรมากตอนแรกนึกว่ากลาง เฮ้ยกลางจะสู้เขาได้ไหมวะ เขามีทั้งปาร์ปซาเขามีทั้งชาวบาลินย่าแม่งแข็งแรงและดุดัน แมนยูกับบรูโน่ก็เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ พี่เกษมวิโรจน์นะฮะกาเซก็ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะโรยรานัดไหนนะมันก็เชื่องช้าไปเยอะหรืออะไรแบบเนี้ยปรากฏกลางก็ไม่ได้เป็นรองหลังก็ไม่พลาดเลยนะครับ ประชิดติดตัวเร็วสเปอร์แทบไม่ได้ครอสบอลจบครึ่งแรก แอบกริม คิดในใจเอาเว้ย นำหนึ่งศูนย์ เขย่งก้าวกระโดดขึ้นไปรั้งตำแหน่งรองจ่าฝูงโอ้โหผมคอปอ่าแคปรูปไว้เรียบร้อย นะแคปรูปไว้เผื่อได้ใช้ นะเผื่อได้ใช้แต่อีกใจหนึ่งก็คิด คือแมนยูนะครับทุกท่าน เป็นทีมที่มีปัญหาเวลาอ่ะหนึ่งคือเรื่องของความสม่ำเสมอ นะเรื่องของการยืนระยะในระหว่างเกมเนี่ยอันนี้คือเรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งเราจะสังเกตเห็นได้เลย คือเป็นทีมที่นำแล้ว มักจะรักษาสกอร์นำของตัวเองเอาไว้ไม่อยู่แต่ทะลึ่งชอบเล่นแบบรักษาสกอร์ ลองไปนึกดูนะครับในฤดูกาลนี้ ขึ้นนำฟูแล่ม ถูกตีเสมอเห็นไหม ขึ้นนำเบิร์นลี่ ถูกตีเสมอ ขึ้นนำพวกพี่พรี่ที่แอนฟินเลย ถูกตีเสมอนี่คือนำหนึ่งศูนย์นะครับ เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับขึ้นนำนอตติงแฮมนอตติงแฮมฟอเรสต์ สุดท้ายก็ถูกตีเสมอแล้วก็ถูกแซงนำเห็นไหมครับว่า แมนยู เวลาขึ้นนำหนึ่งศูนย์ แล้วมักจะหันไปเล่นแบบรักษาสกอร์ แต่ดันทะลึ่งรักษาสกอร์ไม่สำเร็จถามว่าทำไม เกมรับถือว่ายังมีปัญหานะครับ บทจะละหลวมก็ละหลวมแม่งดื้อๆบทจะเสียประตูครึ่งแรกแม่งโอ้โหช่วยกันดีสอดประสานกัน นะครับช่วยกันไล่ช่วยกันซ้อน นะครับพอครึ่งหลัง กลายเป็นว่า นึกจะเสียประตู เสียแม่งดื้อๆนะหลายต่อหลายครั้งมันเป็นแบบเนี้ย คือเสียประตูง่าย แล้วก็มักจะเสียใน ช่วงเวลาที่ไม่ควรเสียเอาอย่างเมื่อสัปดาห์ก่อน ที่ซิตี้กราว เสียสองประตูในช่วงต้นครึ่งหลัง นะเกมเมื่อคืนนี้ที่ ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียม เสียสองประตูในช่วง ห้าหก นาทีสุดท้าย คือครึ่งหลังอะสเปอร์เขาเขาตามหลังอยู่นะครับตามธรรมชาติของทีมรอง เขาจะเร่งเครื่องนะเขาจะเล่น speed เขาจะเน้นเกมรุกมากขึ้นเขาจะเล่นแบบเน้นเกมรุกแล้วก็เร่งความเร็วมากขึ้นพอเขาเร่งความเร็วมากขึ้นเขาเปิดได้มากขึ้นเราจะเห็นว่าแมนยูนะพอตั้งรับมากๆมันจะออกอาการแบบรวนนะออกอาการแบบไอ้เหี้ยแม่งมาอีกแล้วไอ้แม่งเตะเตะเขาเรียกว่าเหมือนเหมือนเคลียร์แล้วไม่ค่อยขาด นะขว้างขว้างงูไม่พ้นคออะไรประมาณเนี้ย นะเคลียร์แล้วไม่ขาดจังหวะสองกลายเป็นสเปอร์เก็บได้ ปัญหามันเกิดตรงนี้ครับคือแมนยูเนี่ย ไม่รู้จักดึงจังหวะลองไปดูนะครับพอสเปอร์เขาเล่นเร็วเขาเร่งเครื่อง เขาเล่นเกมเร็ว แทนที่ตัวเองจะดึงจังหวะให้ช้าๆเพราะว่าตัวเองนำอยู่ บอลนำเนี่ยมันเล่นรักษาสกอร์มันเล่นรัดกุมเนี่ยมันต้องเล่นช้าๆไม่ต้องเสี่ยงนะได้บอลก็เคาะเคาะกันไปก่อนนะเอาเอาชัวร์เอาแน่นอนกลายเป็นว่าพอสเปอร์เล่นเร็วแมนยูดันไปเล่นเร็วตามพอพอแย่งบอลได้พอตัดบอลได้ก็ดันไปเร่ง speed เล่นเร็วตามสเปอร์พอไปเร่ง speed ปุ๊บ นะมันก็เสียบอลง่ายเพราะแมนยูเนี่ยเวลาเล่นเร็วแล้วมัน ต่อบอลทำชิ่งเนี่ยการรับส่งบอลมันไม่ยังไม่แม่นยำเท่าที่ควรนะมันยังมีจังหวะมันยังมีความผิดพลาดมันยังมีความบกพร่องอยู่ พอคู่แข่งเล่นเร็วแล้ว มึงดันไปเล่นเร็วตามมึงก็เสียบอลง่ายพอเสียบอลง่ายปุ๊บคู่แข่งนะก็คือสเปอร์นั่นแหละเขาก็เอาบอลมาเอาบอลมาขย่มใส่เอาบอลมาขย่มใส่ นะครับแล้วแมนยูก็มาเสียประตูจนได้ จริงๆอะควรจะเสียประตูตั้งแต่ต้นครึ่งหลังแล้วนะครับตอนที่เขาเร่งใส่เนี่ยก็ยังได้ เซเนอร์ลัมเมนส์นะครับช่วยไว้นะเซเนอร์ลัมเมนนี่ ยืนตำแหน่งดีนะ บางคนบอกโอ้ยยิงตรงตัวอ่าใช่ก็ไม่ได้หนีมือมากแต่ไม่รู้ว่า กูมั่นใจอะว่า ถ้าเป็นนายทวารคนเก่า มันจะไม่เซฟแบบนี้มันจะมันจะแบบมันจะ ลูกมาตรงตัวแต่กูจะกระโดดจะกระโดดให้แม่งลอดลอดลอดหว่างแขนอันนี้ไม่ได้อคติไอ้สัตว์พูดตรงๆไอ้เหี้ย นะ คือ เกือบจะเสียประตูควรจะเสียประตูตั้งแต่ต้นครึ่งหลังอะเซเนอร์ลาเมนก็ช่วยเอาไว้ได้แต่สุดท้าย นะก็มาโดน ก็มาโดนตีเสมอจนได้นะครับแล้วก็เท่านั้นไม่พอ พอจังหวะตอนแมนยูโดนตีเสมอผมคิดแล้วล่ะว่า ไม่น่ารอดแล้วล่ะ นะก็ปัญหาของแมนยูเนี่ยอ่ะหนึ่งพอพอคู่แข่งเร่งเร็วดันไปเร่งตามสองนะครับ สิ่งที่เห็นชัดเจนเลย คือ รูเบน อโมริมใจร้อนรีบเปลี่ยนตัวไปนิดนึง กาเซมิโร่นะครับ เล่นไปได้แค่เจ็ดสิบสองนาทีเท่านั้นเองก็ดูแล้วก็ไม่ได้ออกอาการว่าเชื้อเพลิงจะหมดถัง ยังไม่ได้ยังไม่ได้ออกอาการแบบอ่อนระหวยโรยแรงอะไร แล้วก็เล่นได้ดีด้วยนะคุมจังหวะอยู่หมัดเลย ออกบอลแม่นยำนะฮะบอลยาวการออกบอลเข้าพื้นที่สุดท้าย การเข้าปะทะการเข้าตัดบอลดักบอลจากคู่แข่ง ทำได้ดีนะครับทำได้ดีในระดับหนึ่งเลย แต่อยู่ดีๆรูเบน อโมริมไปเอาออกซึ่งผมก็มองไม่เห็นว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บอะไรนี่หว่าไม่ได้ออกอาการว่ามีอาการบาดเจ็บอะไรมากมาย จริงๆก็น่าจะเล่นไหวก็พอไปเอาอูกาเต้ลงมาสังเกตครับทุกครั้งที่แมนยูเปลี่ยนตัว แล้วเปลี่ยนตัวเยอะๆเนี่ยสมมติเปลี่ยนไปสักสามคนสี่คน หรือแม้แต่ห้าคน เกมมันจะ drop ลง นะระดับของเกมที่มันดีๆอยู่เนี่ยมันก็จะแผ่วลงมันก็จะฟุบลง บางครั้งนี่ถึงขั้น พังพินาศเลยก็มี นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเอากาเซมิโร่ออกแล้วส่ง มานูเอลอูกาเต้ลงมา เมื่อวานนี้นะครับก็ส่งอูกาเต้ลงมาปุ๊บมันก็ไม่เหมือนเดิม วิงแบ็กซ้าย แพทริกดอกู ก็ไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดน่าเกลียดนะก็มีส่วนร่วมกับเกมนะเกมรับไม่ได้เป็นจุดอ่อนแล้วก็เติมเกมรุกขึ้นไปเปิดโอเคอาจจะเปิดได้ เรียก กระชากเสียงสบถจากแฟนบอลอะไรแบบนี้แต่ก็โอเค ก็ไม่ใช่ฟอร์มที่ ทุเรศทุรังอะไรนะก็พอเอาตัวรอดได้ พอไปโดนใบเหลือง อามูริมเนี่ยเขาไม่ชอบนักเตะโดนใบเหลือง เขาเขาจะใจสั่น เขาจะเกิดอาการแบบโอ๊ยกลัวโดนไล่ออกกลัวโดนเหลือสิบคนอะไรอย่างเงี้ยเขาจะรีบเปลี่ยนออกเลยเพราะว่านี่ผมเดาถูกเลยนะอ่ะมึงโดนใบเหลืองเดี๋ยวมึงโดนออกแน่ เขาก็ถอดดอกูออกถอดไอ้หำออก ส่งลูกรักนะเมื่อวาน drop เป็นตัวสำรองนะเป็นญาติกันด้วยเป็นญาติห่างๆอ่านข่าวมานะ นะที่โปรตุเกสนะเป็นลูกรักก็คือ อ่าลูกโล เดียโก้ดาโลส่งดาโลลงมาอุ๊บ ไม่อยากพูด <laughs> นะอุกาเต้ลงมาดาโลลงมานะเท่านั้นไม่พอแม็กควายเล่นเกมรับโอ้โหลูกกลางอากาศเก็บกิน นะก็ดันเจ็บ ก็ต้องเปลี่ยนอีก ส่งโยโรลงมานะส่งเชสโก้ลงมาเนี่ยคนแรกเลยกะเอามาค้ำแดนหน้า ปรากฏพอเปลี่ยนตัวไปเปลี่ยนตัวมา เกมเกมเริ่มพังนะเกมเริ่มพินาศลงไปทีละนิดทีละนิดทีละนิด ทีละนิดนะครับสุดท้าย ก็มาเสียประตูเห็นไหมพอไม่มี คุณเกษมวิโรจน์นะพอไม่มีแฮร์รี่แม็กควาย ก็โดนตีเสมอ นะโดนมาติสเซลตีเสมอก็เดลิกเล่นดีมาตลอดทั้งเกมไปเสียเหลี่ยมนิดเดียวโดนเขาโยกหนีแล้วก็ยิงเข้าไป ตรงตะข่ายแล้วก็ ไอ้จังหวะสเปอร์ขึ้นนำสองหนึ่งอ่ะคนไปโทษอูกาเต้เยอะผมบอกให้เลยนะฮะโอเคผมไม่ได้พิศวาสอะไรอูกาเต้แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ไปตามเนื้อผ้าว่าพออูกาเต้ลงมาเนี่ยไอ้อูแม่งลงมาแล้วเกมมัน drop ลงจริงอันนี้เรื่องจริง แต่ทุกคนไปโทษมันหมดเลยบอกเฮ้ยมึงแม่งยืนไม่ได้สนใจเลยเพื่อนเขาเช็คล้ำหน้าไอ้สัตว์ ไปดูไฮไลท์นะฮะหาดูได้ที่ Monomax นะ YouTube ก็ดูได้นะครับ Facebook ก็ดูได้นะไปดูเลย มันเป็นจังหวะเตะมุมแล้วไอ้อูกาเต้เนี่ยมันชิงจังหวะมงนะมันชิงจังหวะมงกับคู่แข่งและตัวมันก็เนี่ยมันมันมาจากข้างข้างหน้าอ้าวไม่ใช่มันมาแล้วพอมันมงปุ๊บตัวมันก็วิ่งเข้าหาประตูอ่าอธิบายแบบนี้แล้วกันเนี่ยมันมงปุ้งตัวมันก็วิ่งเข้าหากรอบประตูเสร็จเหมือนมันถลำเข้าหากรอบประตูปุ๊บมันก็หันไปมันเห็นแล้ว นะว่า ไอ้มีคนได้บอลน่ะใครวะลืมไปแล้วไอ้ที่แม่งยิงยัดเข้ามา ใช่ไหมครับมันก็มันก็ไม่ได้ยืนนิ่งเฉยอะไรนะมันก็วิ่ง เช็คออฟไซด์ตามเพื่อนขึ้นไปที่ดันขึ้นไปแต่มันวิ่งไม่ทัน ก็บอลแม่งทะไอ้กระตัวมันถลำไอ้เหี้ยมึงจะให้มันแบบโอ้โหไอ้เหี้ยมันเป็น Fantastic Four ไงไอ้สัตว์ มันถลำไม่ทันคือบางทีเนี่ยด่าเข้าใจได้อารมณ์เสีย หงุดหงิดเข้าใจได้อยากเตะหน้าคนกูก็เป็น แต่มึงดูมึงแหกตาดูก่อนก่อนที่ไปด่าเขาเสร็จแล้วไงรู้ไหมผมเนี่ยมาตอนเที่ยง เพิ่งใช้เลื่อยไฟฟ้าผ่าฟอร์มนักเตะแมนยูไปบอกอูกาเต้มันก็ไม่ได้ว่าพลาดอะไรน่าเกลียดอธิบายไป แม่งบอกว่าไงไหมอุ้ยสงสัยเราดูกันคนละอูกาเต้ เฮียดูคนละอูกาเต้พ่อนี่สัตว์ มึงไม่ได้แหกตาดูไฮไลท์มึงไม่ได้แหกตาดูภาพ slow motion เหรอ ว่าอูกาเต้มันเสียหลักถลำแล้วมันก็วิ่งขึ้นไปแล้วแต่มันไม่ทันเพราะไอ้สเปอร์มันยิงสวนเข้ามาเลย นะมันยิงสวนเข้ามาเลย เท่านั้นแหละ เสียประตูช่วงทดเจ็บนะนาทีที่เก้าสิบบวกหนึ่งก็คิดแล้วก็ เหมือนเดิมอุตส่าห์นำนะแล้วก็ ตอนโดนนำสองหนึ่งเนี่ยผมคิดเลยนะโอ้โหแม่งวันก่อนเพิ่งได้ เพิ่งได้ไอ้บ้อง ไอ้บ้องส้นตีนสีเหลืองๆอ่ะนะฮะเอาไปทำเหี้ยอะไรก็ไม่ได้แม่งเป็นบ้องอาถรรพ์ด้วยใครได้ไปแล้วและเนี่ยของมันแรง มักจะมีอันเป็นไป นะครับแต่สุดท้ายของสุดท้าย นะครับช่วงนาทีสุดท้ายของการทดเวลาบาดเจ็บ ก็ไม่คิดไม่ฝันนะครับว่า พลพรรคปีศาจแดง จะกลับมาได้นะแต่ปัญหาก็คือเรื่องของคุณภาพตัวสำรองกับตัวจริง นะมันทดแทนกันไม่ได้มันค่อนข้างเหลื่อมล้ำกันทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนตัว เห็นเลยนะครับว่าเกมของแมนยูจะยวบลงไปแต่เกมล่าสุดที่ บ้านของทีมกาไก่ก็ถือว่า โอเคนะสุดท้าย ก็กลับมาจากป่าช้าได้สำเร็จครับ <laughs> โอ้บ้าเลย บ้าแล้วกู